สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ มาลงสี enamel กันสงสัยใช่ไหมว่าคืออะไรเจก็สงสัยเหมือนกัน <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มจากการผสมสีก่อนสี enamel เหมาะกับแบบไหนจริงๆอะเหมาะกับพวกจิวเวลรี่เครื่อง เครื่องสังฆภัณฑ์หรือว่าทุกอย่างที่ต้องการการลงสีนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวรบกวน pan ให้ดูเลยตรงนี้คือที่เราลงสี enamel ของเรามาอ่าคือทุกคนเหมือนเป็นการระบายสีได้เลย ก่อนเราจะผสมนะคะ เราต้อง ซื้อสีก่อน หลังจากเราซื้อสีเราให้เราคนอย่างนี้ เพื่อให้มันเกิดการ เข้ากัน เพราะว่าตอนที่มันวางไว้มันจะมีการตกตะกอน สงสัยใช่ไหมคะว่าเราใช้สีเยอะแค่ไหน สีหนึ่งกรัมนะคะ และที่สำคัญอะเราต้องมีตัวทำแข็ง ตัวทำแข็งเรามีสองแบบทั้งแบบ curve และแบบ flat แบบ curve ใช้อะไร แบบ curve ใช้ในส่วนของที่มันเป็นมีความเป็นส่วนเว้าส่วนโค้ง พวกแบบเป็นที่มันมีเป็นอย่างนี้ เป็นรูปลายมีความเป็นเว้าๆนิดนึง ถ้าเป็น flat flat จะมีความเป็นแบบเรียบๆ เห็นไหม เหมาะกับการแบบพวกเหรียญพวกอะไรที่มันเป็นแบบคือเรียบๆเลยทุกคน อ่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย พอทุกคนผสมกันแล้วมันต้องมีตัวไล่ฟอง เพราะเวลาเกิดการผสมกันอ่ะ มันจะมีเกิดเป็นฟองสีเล็กๆอะไรเงี้ย ทุกคนตัวเนี้ยจะช่วยเราได้ดีมากๆ จริงๆอ่ะควรมีทั้งสามตัวเลย มาเราจะมาเริ่มกันวิธีการผสมนะคะ ก็จะมีการใช้สีที่ทุกคนต้องการ ทุกคนสามารถมาซื้อสีที่บูธของเราได้นะ สีตัวนี้ทุกคนเขย่า เออคนเหมือนเดิม ผสมกับตัวทำละลาย สัดส่วนก็คือสีหนึ่งกรัม ตัวทำละลาย ศูนย์จุดสี่ อ่ะตัวทำแข็ง ตัวทำแข็ง ศูนย์จุดสี่ กรัมนั่นเอง หรือว่าเป็น ครึ่งต่อครึ่งใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจะมาผสมให้ดู อันนี้เราเขย่าคนแล้ว นับหยดก็ได้นะ จริงๆอ่ะเราต้องมีตัวชั่งนะคะ อ่ะสมมุติเราทำอันนี้สี่ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งครึ่งคืออะไรก็คือสองถูกไหมเราก็ต้องมาใส่ตัวทำแข็งสองอันนี้หมดไหม คืออันนี้ปะ ใช่ไหมได้ อันนี้เจนใช้แบบ curve นะคะ แบบ curve สังเกตยังไงทุกคนมันจะมีความแบบ เนี่ย มันจะมีความแบบหนืดๆกว่า เมื่อกี้เจนใส่ไปสี่ เจก็ต้องใส่ตัวทำแข็งไปสอง หนึ่ง สองโอเคพอ ปาดเก็บ จะบอกว่าหนึ่งขวดนะทุกคน อย่ามองว่าเป็นขวดเล็กๆนะ เพราะมันสามารถใช้ได้นานแล้วก็ใช้ได้หลายแบบ หลายชิ้นมากทุกคน ตรงนี้สำหรับเอาใจนะคะ ชาวที่ชอบระบายสี ทุกคนเห็นไหม มันจะมีความเป็น มันจะมีเป็นแบบเป็นฟองเป็นฟอง ดังนั้นต้องมีตัวนี้ค่ะ Zero เพื่อไล่ฟอง อ่า เสร็จปุ๊บ เราจะไม่ทำให้ดู แต่เราจะให้ดูแบบอย่างเลย อันนี้คือที่เราลงหน้าบูธเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ใช้วิธีการให้มันแห้งอะ่ะ โดยเตาอบก็ได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือว่าเราจะปล่อยให้แห้งตามธรรมชาติก็ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้คือที่นางแบบของเราแล้วก็ทำไว้นี่ แล้วก็จริงๆเราก็ได้ คือทุกคนมันลงได้หมดเลยนะ ขอแค่มีบล็อกไว้ เห็นไหม แค่มีบล็อกไว้เฉยๆ นี่ มังกรมังกรทำได้ไม่ยาก โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาเจอกับเราหรือว่าอยากจะมาลองใช้สี Enamel ของเรานะคะ มาลองได้นะคะที่บูธ สี่สองสี่สี่ นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก แล้วมาเจอกันค่ะ